สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปฉลองครบ ห้าร้อย subscribe นะ ซึ่งจริงๆแล้วกำลังจะ หกร้อย sub แล้วนะฮะ คือก่อนผมจะทำช่อง YouTube นะฮะ แล้วตั้งชื่อช่อง YouTube ว่า LarProKu นะฮะ จริงๆผมก็เตรียมใจไว้แล้วแหละว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่มีคนดูนะฮะ ซึ่งถึงจะทำแล้วไม่มีคนดูยังไงนะฮะ ผมสุดท้ายแล้วถึงไม่มีคนดูเลยสักคนนะฮะ แต่ว่าจะต้องทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แต่พอมาถึงวันนี้นะฮะ ผมก็เกิดคำถามขึ้นมาว่าหนึ่งคนนี้คือใคร เอาจริงๆผมก็รู้สึกขอบคุณนะที่อย่างน้อยตอนนี้ผมทำคลิปวิดีโอมานะฮะจะมีคนติดตามผมมาอย่างน้อยที่สุดคือหนึ่งคนนี้นะฮะที่เป็นกำลังใจให้ผมซึ่งต้องขอขอบคุณมากนะฮะที่อย่างน้อยที่สุดแล้วคลิปของผมนะฮะก็ยังมีคุณค่าสำหรับคนหนึ่งคนนะฮะตอนผมทำงานประจำนะฮะก็เคยมีหัวหน้าคนหนึ่งนะฮะเคยถามผมว่าผมเป็นคนที่ทุ่มเทกับความฝันของตัวเองมากแค่ไหนนะฮะคือหัวหน้าก็เล่าเรื่องของเขาสมัยก่อนนะครับที่เขาเคยทำงานแล้วเคยไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งมานะครับที่เป็นผู้หญิงแล้วรักในงานของการคัดคนมาแสดงนะฮะหรือก็คน casting นักแสดงนั่นเองซึ่งในเวลานั้นครับกล้องถ่ายวิดีโอตัวละเป็นแสนนะครับเวลาเขาจะต้อง casting นักแสดงนะฮะต้องจะต้องเชิญนักแสดงมาสตูดิโอนะฮะเพื่อทำการ casting บทต่างๆนะครับซึ่งสมัยก่อนยังไม่มีมือถือนะฮะที่สามารถถ่ายรูปหรืออัดวิดีโอได้นะครับซึ่งคนที่ casting นักแสดงนะครับส่วนมากแล้วจะต้องมีสตูดิโอนะไว้สำหรับ casting นักแสดงเพื่อเอาไฟล์วิดีโอนะฮะที่นักแสดงได้แสดงครับส่งไปให้ทางลูกค้านะฮะหรือคนจะทำหนังหรือโฆษณาอะไรก็แล้วแต่เพื่อคัดเลือกนะครับแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่มีสตูดิโอเป็นของตัวเองนะฮะดังนั้นแล้วคนที่จะมา casting กับเขานะฮะต้องไปหาเช่าสตูดิโอเองแล้วก็ค่อยส่งเทปวิดีโอนะฮะแล้วเขาก็จะเป็นเหมือนนายหน้านะฮะในการนำรวบรวมไฟล์วิดีโอของนักแสดงนะฮะส่งไปให้ลูกค้าที่เป็นคนหานักแสดงนั้นๆนะครับแต่คราวนี้เมื่อเอเจนซี่ที่ไม่มีสตูดิโอนะฮะไว้สำหรับ casting ให้นักแสดงนะครับทำให้นักแสดงไม่ค่อยมาหาเขาแล้วก็ไปหาเอเจนซี่อื่นๆที่เขามีสตูดิโอเป็นของตัวเองนะครับแต่เขาก็ไม่ย่อท้อนะครับเขาก็ยังคงต้องหานักแสดงเองนะฮะซึ่งประเด็นอยู่ที่ว่าพอเขาไม่มีสตูดิโอแล้วงานก็ไม่ค่อยเข้าเนี่ยก็กลายเป็นว่าเขาแทบไม่มีรายได้หรือมีรายได้ที่น้อยมากๆจนขนาดแทบจะไม่มีอะไรกินไปเป็นเวลาเกือบเจ็ดปีเลยทีเดียวทั้งสามีและลูกนะฮะก็ตีตัวออกห่างนะฮะเพราะว่าเขาทุ่มกับงานจนไม่สนใจครอบครัวนะฮะจนถึงวันวันหนึ่งที่ทางเอเจนซี่อื่นนะครับที่รู้จักกับเขานะฮะเกิดความสงสารนะครับก็เลยมาช่วยเขาสร้างมาช่วยเขาเซตสตูดิโอนะฮะให้กับเขานะครับซึ่งหัวหน้าผมก็ถามว่าถ้าเป็นผมผมจะทุ่มเท ให้กับความฝันเหมือนกับพี่ผู้หญิงที่เป็นเอเจนซี่คนนี้ไหมนะฮะผมก็เลยถามหัวหน้ากลับไปว่าแล้วถ้าแฟนพี่เป็นคนแบบนั้นพี่จะอยู่กับเขาถึงเจ็ดปีไหมครับหัวหน้าผมก็เงียบไปนะคือส่วนตัวผมรู้สึกว่าคนที่ทำความฝันนะฮะภาคเพียรพยายามแล้วก็มุมานะแล้วก็ทำความฝันให้สำเร็จได้นะฮะเป็นคนที่น่ายกย่องแล้วก็น่านับถือนะครับถ้าความฝันนั้นไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนทั้งทางตรงและทางอ้อมนะฮะแต่มนุษย์ทุกคนนะฮะล้วนมีสายใยต่อกันนะครับซึ่งหมายความว่าเมื่อคนคนหนึ่งสนใจแต่ความฝันของตัวเองก็ย่อมจะต้องมีคนรอบข้างนะครับที่ขาดความที่ถูกละเลยนะอย่างเช่นพ่อแม่ที่สนใจแต่ทำงานหาเงินนะฮะเพื่อจะเติมเต็มความฝันว่าเขาอยากให้ครอบครัวได้มีเงินมีกินนะฮะและลูกๆอยู่สุขสบายนะครับแต่ไม่ได้คำนึงถึงสภาพจิตใจลูกนะฮะว่าลูกไม่ได้รับความสนใจจากพ่อแม่เท่าที่ควรนะฮะทำให้ครอบครัวหรือคนใกล้ชิดได้รับความเจ็บปวดนะทางด้านจิตใจนะฮะก็เหมือนกับครอบครัวนี้นะฮะที่ผู้หญิงเอาแต่ทำตามความฝันนะฮะโดยไม่สนใจครอบครัวนะมันทำให้คนรอบข้างของเขาเจ็บปวดนะฮะก็ถามว่าผิดไหมผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของสีเทาๆนะฮะก็คือจะว่าผิดก็ไม่ผิดนะจะว่าถูกก็ไม่ใช่นะฮะเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วทุกคนที่เข้ามาขวางคืออุปสรรคทั้งหมดส่วนตัวแล้วของผมมองว่ามันค่อนข้างเห็นแก่ตัวนะฮะแต่ก็แล้วแต่คนจะคิดนะฮะถ้าวันหนึ่งเขาทำความฝันนั้นสำเร็จขึ้นมาแล้วแล้วเขาจะกลับไปให้ความอบอุ่นหรือความเอาใจใส่กับคนรอบข้างเขามันก็ได้นะเพียงแต่ว่าคนรอบข้างของเขาเนี่ยจะยังรอเขาอยู่หรือเปล่าซึ่งถ้าคนรอบข้างของเขาไม่รอนะฮะก็เป็นสิทธิ์ของคนรอบข้างเขาที่คนทำตามความฝันก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้ซึ่งแนวทางการทำตามความฝันของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะคือความฝันของคนมีหลายแบบบางคนก็ฝันที่จะทำเพื่อตัวเองนะฮะอยากจะทำอะไรก็ตามที่ตัวเองต้องการนะครับกับอีกบางคนอาจจะมีความฝันเพื่อทำให้คนรอบข้างหรือครอบครัวของตัวเองมีความสุขนะฮะซึ่งคนเราฝันไม่เหมือนกันนะฮะและความฝันของทุกคนก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะฮะไม่ว่าจะทำความฝันเพื่อตัวเองหรือทำความฝันเพื่อคนอื่นหรือคนรอบข้างนะฮะมันไม่มีใครผิดทั้งนั้นเพียงแต่ว่าผมแค่รู้สึกเล็กๆว่าการที่พี่ผู้หญิงที่เป็นเอเจนซี่นะฮะจะทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จโดยการเป็นเจ้าของสตูดิโอให้ได้นะฮะโดยไม่สนคนรอบข้างนะครับก็ไม่ใช่เรื่องผิดต่อตัวเขาเองเพียงแต่ว่าอาจจะดูเห็นแก่ตัวเกินไปสำหรับคนในครอบครัวหรือเปล่าอืมซึ่งพอมาถึงจุดนี้แล้วจุดที่เมื่อเขาประสบความสำเร็จนะฮะชีวประวัติของเขาในการที่ จะประสบความสำเร็จได้นะฮะก็แน่นอนครับว่าเขาก็จะบอกว่าเขาฝ่าฟันมาทุกอุปสรรคไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างคนรอบตัวหรือใครก็ตามที่มาขวางเขานะครับเขาก็จะก้าวข้ามไปให้ได้ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะเพียงแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าถ้าณเวลานั้นคนใกล้ชิดผมเนี่ยทำตามความฝันโดยที่ไม่สนใจว่าความฝันนั้นจะทำร้ายคนรอบข้างหรือเปล่าผมคงไม่โอเคเท่าไหร่ก็นะฮะไล่สยาก็คือกลับมาที่ช่องของผมนะฮะก็คืออย่างที่เคยบ่นไปนานแล้วว่าผมให้ความมั่นสัญญาไว้กับแฟนนะฮะว่าผมจะทำช่อง YouTube หนึ่งปีนะฮะแล้วก็จะพยายามทำให้มียอดซับเกิน หนึ่งพัน นะครับเพื่อจะหารายได้นะฮะซึ่งณเวลานี้ก็คืออีกสองเดือนนะฮะหรือก็คือสิ้นเดือนเจ็ดนะฮะมันก็จะครบที่สัญญากับแฟนนะฮะว่าถ้าไม่ได้ครบ หนึ่งพัน subscribe นะฮะแล้วก็ยังหาเงินกับ YouTube ไม่ได้นะครับนะฮะผมต้องเลิกทำนะฮะแล้วก็ไปทำอะไรที่มันให้ความมั่นคงกับชีวิตของผมและแฟนนะฮะซึ่งแฟนผมก็ทำงานแล้วผมทำ YouTube ซึ่งตอนนี้ทำเป็น full time นะเอาจริงๆมันก็ผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าผมเป็น need นะฮะแล้วก็ให้แฟนเป็นคนหาเงินมาเลี้ยงผมอยู่อย่างเดียวนะผมก็รู้สึกว่ามันไม่แฟร์นั่นแหละซึ่งตอนนี้ยอดซับอยู่ ห้าร้อยแปดสิบเก้า อีกสองเดือนก็คงจะไม่ถึงพันนั่นแหละนะผมก็เลยได้ทำการคุยกับแฟนว่าช่องผมมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วบ้างครับแล้วก็เพียงแต่ขอโอกาสเล็กๆนะฮะว่าให้ผมได้ทำตามความฝันอีกสักเล็กน้อยฮะแล้วภายในสิ้นปีนี้ฮะถึงผมจะไม่ได้ยอดซับถึง หนึ่งพัน คนแต่ผมจะทำยอด donate นะฮะให้ได้เกิน ห้าพัน บาทนะครับซึ่ง ห้าพัน บาทนี้จะว่าน้อยก็น้อยจะว่าเยอะก็เยอะนะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะฮะได้เงินเดือนขั้นต่ำ สามพัน บาททุกเดือนนะฮะแล้วภายในหนึ่งปีนี้อยู่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะแต่สำหรับช่อง YouTube ที่เกิดใหม่อย่างผมนะถือว่าเรียกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายซึ่งถ้าสิ้นปีเราได้เงินเกิน ห้าพัน บาทนะฮะผมก็จะมีสิทธิ์ทำ YouTube ต่อไปแต่ถ้าไม่มีจริงๆแล้วจะให้ผมดิ้นรนต่อไปด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ไม่สนใจแฟนยังทุ่มเทให้กับช่องนี้มันก็ทำได้เพียงแต่ว่ามันขัดกับมโนธรรมของผมนะฮะที่จะให้แฟนหาเงินอยู่คนเดียวก็นั่นแหละครับก็ถ้าถึงที่สุดแล้วมันไปไม่รอดฮะมันก็มีอยู่แค่สองทางนะฮะที่ผมจะยอมรับแล้วก็ทำนะฮะก็คือหยุดทำช่องนี้นะฮะหรือไม่ก็ทำช่องนี้ครับเพียงแต่ว่าทำเป็นงานอดิเรกไปแทนนะฮะอืมอาจจะปรับเปลี่ยนวิดีโอนะฮะจากการที่ตอนนี้นะผมลงทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะฮะผมจะเปลี่ยนมาเป็นลงแค่อาทิตย์ละครั้งหรืออาจจะเป็นเดือนละครั้งหรือสองครั้งไปเลยนะฮะอยู่ที่ว่าผมได้งานทำเป็นงานอะไรนะจริงๆมันก็ต้องบอกว่าผมจะหางานทำได้ไหมก็อีกเรื่องนึงนะฮะซึ่งถ้ามีคนฟังคลิปนี้นะฮะผมก็อาจจะขอความกรุณานิดนึงอาจจะไม่ใช่ การขอร้องให้กด Subscribe หรือกดไลค์หรือขอเงินนะฮะแต่เป็นการขอร้องให้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะฮะช่วยบอกผมหน่อยว่าผมควรจะทำยังไงให้ช่องนี้พัฒนาขึ้นนะครับจะเป็นพระคุณมากกว่านะฮะอยากให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างครับแต่ส่วนตัวผมเองแล้วเนี่ยผมคิดว่าจากที่ทำทำมานะฮะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับก็คือน้ำเสียงนะฮะน้ำเสียงผมเองนี่แหละเวลาอัดคลิปนะฮะผมรู้สึกว่าน้ำเสียงผมมันอาจจะดูฟังดูน่าเบื่อนะฮะก็คือไม่มีอารมณ์ร่วมกับในเกมสักเท่าไหร่นะทำให้ตัวเกมอาจจะดูน่าเบื่อแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับเกมที่ผมเลือกด้วยแหละผมดันเลือกเกมส่วนมากนะฮะผมดันเลือกเกมแนววางแผนการรบซะมากกว่าซึ่งผมถนัดเกมแนวนี้นะมันก็เลยทำให้เวลาผมเล่นผมคิดวางแผนไปด้วยก็เลยทำให้ผมมีน้ำเสียงแบบเอื่อยๆนะไม่ได้มีน้ำเสียงแบบเข้มหรืออ่อนหรือมีความพีคของเสียงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมแอคชั่นเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืองานด้านตัดต่อนะฮะซึ่งผมก็จริงๆผมก็ว่าผมก็ค่อนข้างทำตัดต่อได้ดีระดับหนึ่งแล้วแหละเพียงแต่ว่าช่องนี้ผมทำคนเดียวนะฮะก็เลยอัดเองตัดเองทำเองทำปกเองนะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้การตัดต่อไม่หวือหวาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายเพราะว่าเหนื่อยนะฮะนั่นแหละครับก็เลยอาจจะทำให้การตัดต่อของผมยังไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สิ่งผมขาดนะครับก็คือช่องทางการหาเงินเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าถึงน้ำเสียงผมจะดีการพากย์ผมจะดีหรือผมจะตัดต่อได้เทพมากนะฮะแต่ผมยังขายของไม่เก่งนะฮะหรือหาช่องทางการทำเงินไม่ได้นะฮะสุดท้ายแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะมีแรงหรือมีกำลังในการ support ผมในการทำคลิปต่อไปนั่นแหละนะฮะซึ่งถ้าใครเห็นว่าผมต้องปรับอะไรมากกว่านี้ก็เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับว่าผมควรจะต้องปรับอะไรนอกจากน้ำเสียงนะฮะการตัดต่อแล้วก็ช่องทางการหาเงินนะฮะก็เขียนไว้ข้างล่างจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะอ๋อแล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่จะมาแจ้งครับว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหรือก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนะหรือหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดช่องผมจะมีการเปลี่ยนรูปแบบนะฮะจากเกม Steam นะฮะเปลี่ยนเป็นเกมมือถือนะครับเพราะว่าเกม Steam ของผมที่ผมซื้อไว้นะฮะผม cast ไปหมดแล้วแล้วก็พูดตามภาษาชาวบ้านก็คือไม่มีตังค์นะฮะในการซื้อเกมใหม่ๆมาเล่นนะฮะแล้วก็เกมที่คนติดตามเยอะแบบ Triple A บวกบวกอะไรเงี้ยก็ไม่มีเงินซื้อมาเล่นนะก็เลยจะไป cast เกมมือถือแทนนะฮะแต่หลังจากวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมไปแล้วนะครับจะยังมีเกมอีก สองถึงสาม เกมนะฮะที่เป็นเกม Steam อยู่ครับซึ่งอันนั้นผมบันทึกแล้วก็ทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะจริงๆตอนนี้ก็คือยังทำอยู่นะเป็นพูดง่ายๆคือเป็นเทปบันทึกภาพนั่นแหละคือผมทำแบบสื่อทีวีนะฮะทั่วไปนะฮะก็คือการอัดรายการไว้ล่วงหน้านะฮะอันนี้ผมก็อัดคลิปไว้ล่วงหน้านะครับแล้วก็ปล่อยเป็นตามเวลานะฮะมันก็จะเป็นเกม Steam ที่ผมอัดไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะฮะมีไปจนถึงอาจจะเดือนเก้าหรือเดือนสิบเลยนะฮะแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมผมก็จะเริ่มทำเกมมือถือแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่เสียตังค์ฮะแล้วก็ คนเล่นอาจจะเยอะกว่านะฮะเท่าที่ผมวิเคราะห์การตลาดมานะซึ่งตอนนี้คือคลิปนี้ที่ทำเนี่ยนะฮะอยู่คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนพฤษภาเดือน ห้า แล้วก็คงจะได้ออกคลิปนี้คงประมาณที่ หนึ่ง เดือนมิถุนายนหนึ่งเดือนหกนะฮะแล้วก็จะยังทำเกม Steam ต่อมีเหลืออีกหนึ่งเกมนะครับที่วางแผนว่าจะ cast นะฮะ โอเคฮะก็เรื่องที่จะพูดก็คงมีเท่านี้นะฮะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือขอขอบคุณฮะทุกกำลังใจครับที่ดูที่เมนเข้ามาแล้วก็หนึ่งคนคนนั้นนะฮะก็กรุณาออกมาแสดงตัวสักนิดก็ดีนะฮะว่าเป็นใครนะฮะเพื่อที่ผมจะได้ขอบคุณไม่ผิดตัวฮะ โอเคครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูจนถึงตรงนี้นะแล้วก็คงต้องขอตัวลาไปแล้วนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ